หลังจากที่ความสัมพันธ์ของอัครากับริต้าได้พัฒนาไปอย่างลับๆ ภายใต้สายตาที่ระแวดระวังของท่านประธานวรเวท ทั้งคู่ต้องการหาทางระบายความกดดันและความปรารถนาที่พุ่งพล่านออกมาในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ห้องนอนของริต้าในช่วงเวลาที่ทุกคนในคฤหาสน์เข้าสู่ห้วงนิทรา ค่ำคืนนั้น หลังจากการลาดตระเวนครั้งสุดท้าย อัคราก็เล็ดลอดเข้าไปในห้องนอนของริต้าอย่างเงียบเชียบ ประตูลับที่เชื่อมระหว่างห้องพักของทั้งคู่ถูกเปิดออกช้าๆ แสงจันทร์สีนวลสาดส่องเข้ามาในห้องของริต้าที่รอเขาอยู่บนเตียงขนาดคิงไซส์ ริต้าสวมชุดนอนผ้าซาตินที่บางเบา เผยให้เห็นเนินอกและผิวพรรณที่ขาวผ่อง อัคราปิดประตูอย่างเงียบสนิท เขายังคงสวมชุดปฏิบัติหน้าที่สีเข้ม แต่เสื้อเชิ้ตของเขาถูกปลดกระดุมออกสองสามเม็ดเพื่อระบายความร้อนที่คุกรุ่นในกาย คุณ คุณแน่ใจนะครับริต้า อัครากระซิบเสียงต่ำ พยายามรักษาระดับเสียงไว้ไม่ให้ดังเกินไป ริต้าลุกขึ้นจากเตียง เดินเข้าไปหาเขาอย่างช้าๆ มือของเธอเอื้อมไปสัมผัสที่อกแกร่งของเขา ความแน่ใจเดียวของฉันในตอนนี้คือคุณค่ะอัครา ริต้ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหลงใหล ฉันเบื่อที่จะต้องแสร้งเป็นคนอื่น และฉันก็ต้องการคุณมากเลย อัคราไม่ตอบคำถาม เธอถูกครอบงำด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆ และการสัมผัสที่ร้อนแรงของเธอ เขาทำลายระยะห่างสุดท้ายด้วยการก้มจูบเธออย่างดุดันและเร่าร้อน เป็นการจูบที่ปลดปล่อยความตึงเครียดที่สะสมมานานนับเดือน การจูบของอัคราเต็มไปด้วยความต้องการที่พลุ่งพล่าน เขาใช้ริมฝีปากที่แข็งแกร่งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน ลิ้มรสความหอมหวานจากเรียวปากของเธอ ก่อนจะเริ่มรุกเร้าอย่างหนักหน่วง ราวกับต้องการตอกย้ำว่าเขาไม่ใช่แค่บอดี้การ์ดแต่เป็นผู้ชายของเธอ อืม ริต้าครางออกมาเบาๆ ขณะที่เธอตอบรับการจูบของเขาอย่างเร่าร้อน เธอใช้มือทั้งสองข้างปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของเขาออกอย่างรวดเร็ว ก่อนจะผลักเสื้อเชิ้ตออกจากไหล่ที่กว้างและแข็งแกร่งของเขา อัคราถอนจูบออกชั่วครู่ ดวงตาคมกริบของเขาจ้องมองเธอด้วยความปรารถนาที่ร้อนแรง แสงจันทร์สาดส่องลงบนร่างที่แข็งแกร่งและสมบูรณ์แบบของเขา เผยให้เห็นรอยแผลเป็นจางๆ ที่บอกเล่าถึงอดีตที่อันตราย คุณสวยที่สุดริต้า อัครากระซิบเสียงต่ำ ท่าทางที่เคยเคร่งครัด ถูกแทนด้วยความหลงใหล เขาอุ้มเธอขึ้นในอ้อมแขน แล้วพาไปที่เตียงอย่างรวดเร็ว เมื่อร่างของพวกเขาปะทะกับผ้าปูที่นอนซาติน ลิต้าก็สัมผัสได้ถึงความเร่งรีบที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา อัคราไม่ได้ทำอย่างประณีตบรรจง แต่ทำด้วยความต้องการที่ครอบครอง และปลดปล่อยความรู้สึกที่ถูกกักเก็บไว้ เขาบรรจงถอดชุดซาตินบางเบาของเธอด้วยความรวดเร็ว เผยให้เห็นผิวขาวเนียนที่เต็มไปด้วยความเย้ายวน อัคราโน้มตัวลงใช้ริมฝีปากและลิ้นสำรวจผิวพรรณของเธอ ตั้งแต่ลำคอ ลงมาตามเนินอกและเรือนร่างที่บอบบาง อัครา ริต้าเรียกชื่อเขาด้วยเสียงที่ขาดห้วง เธอใช้มือทั้งสองข้างจิกเข้าที่แผงอกของเขาด้วยความเสียวซ่าน อุณหภูมิในห้องสูงขึ้นตามความปรารถนาที่ไม่มีสิ่งใดมาขวางกั้นได้ เมื่อทุกอย่างพร้อมสำหรับการรวมเป็นหนึ่งเดียว อัคราก็หยุดการกระทำที่เร่าร้อนของเขาไว้เพียงครู่เดียว เขาประสานสายตาเข้ากับดวงตาของเธออย่างลึกซึ้ง ราวกับขออนุญาตครั้งสุดท้าย ผมรักคุณมากกว่าหน้าที่ เขาประกาศด้วยเสียงกระซิบที่หนักแน่น จากนั้นเขาก็เริ่มการเคลื่อนไหวที่เร่าร้อนอย่างช้าๆ แต่เต็มไปด้วยพลังและความเร่งเร้าที่ไม่อาจควบคุมได้ การเคลื่อนไหวของอัคราเต็มไปด้วยจังหวะที่ดุดันแต่เชื่องช้าในบางคราว ราวกับต้องการทรมานเธอด้วยความสุขที่เขาควบคุมเองได้อย่างสมบูรณ์ โอ๊ย ลิต้าครางออกมาอย่างไม่เป็นภาษา เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังล่องลอยอยู่ในห้วงอวกาศแห่งความรู้สึกที่อัคราสร้างขึ้น อัครามองใบหน้าของริต้าที่เต็มไปด้วยความสุขและความหลงใหล เขาโน้มตัวลงจูบเธออีกครั้งอย่างดูดดื่ม พยายามเก็บเสียงครางของเธอไว้ในลำคอของตัวเอง ความรักของพวกเขาในคืนนี้ไม่ใช่เพียงแค่การปลดปล่อยความต้องการทางกาย แต่เป็นการทำลายกำแพงสุดท้ายของความแตกต่างทางสถานะและอดีตอันเลวร้ายของเขา อัคราเป็นผู้มอบความสุขและเป็นผู้พิทักษ์ร่างของเธอในเวลาเดียวกัน เมื่อถึงจุดสูงสุดของการรวมเป็นหนึ่ง ร่างของทั้งคู่ก็เกร็งแน่นและสั่นสะท้านด้วยความสุขที่ระเบิดออกมา อัคราซบหน้าลงที่ไหล่ของลิต้า หอบหายใจอย่างหนักหน่วง ขณะที่หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับกองศึก ความเงียบเข้าปกคลุมห้องอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของทั้งคู่ และความอุ่นของการสัมผัสที่แนบแน่น อัคราประคองร่างของเธอไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยให้เธอห่างไปจากอ้อมกอด แม้แต่วินาทีเดียว ผมไม่เคยรู้สึกเป็นอิสระและมีความสุขขนาดนี้มาก่อน คลากระซิบอย่างอ่อนโยน ขอบคุณครับลิต้า สามสัปดาห์ต่อมา ความสุขที่ซ่อนเร้นของอัคราและลิต้าก็ถึงจุดจบ วันหนึ่ง ท่านประธานวรเวทได้สั่งให้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบอินฟราเรดในหลายจุดของคฤหาสน์ภายใต้ข้ออ้างของการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย แต่แท้จริงแล้ว เขาได้สงสัยในพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปขององครักษ์หนุ่ม ในเช้าที่สดใส ท่านประธานเรียกอัคราเข้าไปในห้องส่วนตัว ห้องที่เต็มไปด้วยความเคร่งขรึมและอำนาจ อัครา ท่านประธานกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นจนหนาวสะท้าน คุณรู้ไหม ทำไมผมถึงเรียกคุณมาที่นี่ อัครายืนนิ่ง สีหน้าของเขายังคงทำหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภายในใจของเขารู้แล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ผมไม่แน่ใจครับท่านประธาน แต่หากเป็นการบกพร่องในหน้าที่ ผมยินดีรับฟังและแก้ไขครับ ท่านประธานหยิบแฟ้มเอกสารหนักๆแฟ้มหนึ่งขึ้นมา ก่อนจะโยนมันลงบนโต๊ะจนเกิดเสียงดังปัง นี่ไม่ใช่เรื่องความบกพร่องในหน้าที่ แต่มันคือการทรยศ ท่านประธานวรเวชชี้ไปที่ภาพถ่ายใบหนึ่งที่ถูกพิมพ์ออกมาอย่างคมชัด ภาพนั้นคือภาพของอัครากำลังโอบกอดริต้าอย่างเร่าร้อนในห้องนอนของเธอเมื่อคืนก่อน คุณข้ามเส้นที่ผมบอกว่าห้ามข้ามไปอย่างไม่ให้อภัย ท่านประธานพูดเสียงดัง คุณใช้ตำแหน่งของคุณหลอกล่อลูกสาวผม ซึ่งเป็นทายาทตระกูลวรเวช คุณทำลายความไว้ใจที่ผมมอบให้ อัคราไม่ได้ปฏิเสธ เขามองภาพนั้นอย่างสงบ และเงยหน้ามองท่านประธานด้วยความจริงใจที่ไม่เคยแสดงออกมาก่อน ผมขอรับผิดทุกประการครับท่านประธาน อัครากล่าวอย่างหนักแน่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการหลอกล่อหรือใช้ตำแหน่ง แต่เกิดจากความรู้สึกที่แท้จริงระหว่างผมกับคุณลลิตา ความรู้สึกอย่างนั้นเหรอ ท่านประธานหัวเราะเย้ยหยัน คุณอัครา สุวรรณเมธา คุณเป็นแค่บริการที่ผมจ้างมา คุณคิดว่าคุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะมายืนเคียงข้างลูกสาวผม ผู้ที่จะได้เป็นเจ้าของอาณาจักรหมื่นล้าน คุณคืออดีตทหารรับจ้างที่มีแต่ปมในอดีต คุณมีอะไรให้ลิต้าบ้าง ชื่อเสียง เงินทอง หรืออนาคตที่มั่นคง ผมมีแค่ความจริงใจ และชีวิตของผมที่พร้อมจะสละเพื่อปกป้องเธอครับ อัคราตอบอย่างไม่มีความย่อท้อ ซึ่งผมเชื่อว่ามันมีค่ามากกว่าเงินทองใดๆ ไร้สาระ ท่านประธานลุกขึ้นตบโต๊ะ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณถูกไล่ออก และห้ามเข้าใกล้ลิต้าอีกเด็ดขาด ผมจะให้ทีมงานอื่นมาดูแลต่อ และหากคุณยังดื้อดึงที่จะติดต่อลูกสาวผม ผมจะใช้อำนาจทางกฎหมายจัดการคุณ และจะทำให้อนาคตของคุณมืดมิดยิ่งกว่าอดีตของคุณซะอีก เมื่อลิต้ารู้เรื่องที่อัคราถูกไล่ออก เธอรีบวิ่งเข้าไปในห้องทำงานของบิดาทันทีด้วยความโกรธ คุณพ่อคะ คุณพ่อไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้ ลิต้า นี่ไม่ใช่เรื่องของลูก ท่านประธานพยายามควบคุมอารมณ์ ผู้ชายคนนี้พยายามหาผลประโยชน์จากลูก เขาต้องออกไปจากชีวิตของลูก เขาไม่ใช่คนหาผลประโยชน์ เขาเป็นผู้ชายที่ปกป้องชีวิตของลูกนะคะ เขาเสี่ยงตายเพื่อลูก และลูกก็รักเขามาก ลิต้าประกาศกร้าว รัก ท่านประธานหัวเราะเยาะอย่างเย้ยหยัน ความหลงไหลชั่วคราวของเด็กสาวกับบอดี้การ์ดไม่มีวันเรียกว่าความรักได้หรอกนะลิต้า ลูกจะไม่มีวันเข้าใจความรับผิดชอบของการเป็นทายาทที่ดี ลิต้าหันไปมองอัคราที่ยืนนิ่งอยู่ข้างประตู อัคราคะอย่าไปนะคะ อัคราเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆ มือของเขาสัมผัสที่ใบหน้าของเธอเป็นครั้งสุดท้าย ภายใต้สายตาของท่านประธาน ผมต้องไปครับลิต้า อัครากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย นี่คือวิธีเดียวที่ทำให้ผมไม่นำปัญหามาสู่คุณ ไม่ค่ะ ถ้าคุณไป ฉันก็จะไปกับคุณค่ะ ลิตาพูดอย่างเด็ดขาด อัครายิ้มเล็กน้อย อยู่ต่อเถอะครับ หน้าที่ของคุณยังไม่จบ และผมจะกลับมาหาคุณ เมื่อผมมีสิ่งที่คู่ควรกับคุณแล้ว เขาจูบหน้าผากของเธออย่างแผ่วเบา แล้วเดินหันหลังออกจากห้องอย่างเด็ดเดี่ยว โดยทิ้งความเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง อัคราหายไปจากชีวิตของลิต้าอย่างสิ้นเชิง ตามคำสั่งของท่านประธานวรเวช ลิต้าพยายามติดต่อเขาแต่ไม่สำเร็จ แต่เธอก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาจะกลับมา ในขณะเดียวกัน อัคราไม่ได้หายไปอย่างไร้จุดหมาย เขานำเงินเก็บทั้งหมดที่มีไปลงทุนในธุรกิจรักษาความปลอดภัยชั้นสูงที่เขาถนัด เขาใช้ความรู้ความสามารถและเครือข่ายความสัมพันธ์ในอดีต สร้างบริษัทโล่เหล็กขึ้นมา ภายในเวลาเพียงหนึ่งปี บริษัทของเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นอันดับหนึ่งในด้านการรักษาความปลอดภัยส่วนบุคคลและองค์กร โดยมีชื่อเสียงด้านความซื่อสัตย์และประสิทธิภาพที่ไม่มีใครเทียบ หนึ่งปีให้หลัง ในงานกาล่าดินเนอร์ครั้งใหญ่ที่ตระกูลวรเวชเป็นเจ้าภาพ ริต้าได้พบกับอัคราอีกครั้ง เขาไม่ได้มาในฐานะบอดี้การ์ด แต่มาในฐานะพันธมิตรทางธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับจากวงสังคมชั้นสูง อัคราก้าวเข้ามาในงานด้วยชุดทักซิโดที่สง่างามและมีราคาสูง ภาพลักษณ์ของเขาดูเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาคือผู้บริหารหนุ่มที่เต็มไปด้วยอำนาจและความมั่นใจ แต่สายตาที่เขามองริต้ายังคงเต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีวันจางหาย ในที่สุด อัคราก็มีโอกาสเผชิญหน้ากับท่านประธานวรเวชอีกครั้ง ในห้องส่วนตัวของงานเลี้ยง คุณอัครา ท่านประธานกล่าวด้วยความแปลกใจ ผสมกับความชื่นชมอย่างปิดไม่มิด ผมยอมรับว่าคุณมีความสามารถเหนือกว่าที่ผมคาดไว้มาก บริษัทของคุณเติบโตอย่างรวดเร็ว ผมทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ให้ท่านเห็น ว่าผมสามารถสร้างอนาคตที่มั่นคงให้คุณลลิตาได้ครับ อัครากล่าวอย่างอ่อนน้อมแต่หนักแน่น นั่นยังไม่พอ ท่านประธานกล่าวอย่างเด็ดขาด ความมั่นคงไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของชนชั้นและสถานะทางสังคม คุณเป็นที่ยอมรับในวงการธุรกิจ แต่ไม่ใช่ในฐานะสามีของลูกสาวผม แล้วอะไรคือบทพิสูจน์สุดท้ายที่ท่านต้องการครับ อัครากล่าวด้วยความมุ่งมั่น ผมต้องการให้คุณทำภารกิจสุดท้ายให้ผม ท่านประธานจ้องมองเขา ภารกิจที่ไม่มีใครทำได้สำเร็จ ตามจี้มรกตแสงจันทร์ที่ถูกปล้นไปจากตระกูลเราเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน หากคุณตามจี้นั้นกลับมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ผมจะยอมรับคุณในฐานะลูกเขย อัคราไม่ได้ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว ผมรับคำท้าครับ ภารกิจสุดท้ายของอัคราใช้เวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ ด้วยความสามารถในการสืบสวน และทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้น เขาจัดการจับกุมผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังในการปล้นในอดีต และนำจี้มรกตแสงจันทร์ ซึ่งเป็นมรดกประจำตระกูลวรเวชกลับมาได้อย่างปลอดภัย ในเช้าวันถัดมา อัครานำจี้มรกตนั้นมามอบให้ท่านประธานวรเวชที่ห้องทำงาน พร้อมด้วยแฟ้มเอกสารที่แสดงถึงความมั่นคงของบริษัทโล่เหล็ก และที่สำคัญที่สุด แหวนหมั้น ที่เขาเลือกซื้อมาด้วยเงินเก็บก้อนสุดท้าย ท่านประธานมองไปที่จี้มรกตในมือ สลับกับแฟ้มที่วางอยู่ และมองไปที่ดวงตาของอัครา คุณทำได้ ท่านประธานวรเวชถอนหายใจยาว คุณไม่เพียงแต่พิสูจน์ความสามารถทางธุรกิจ แต่คุณพิสูจน์ความซื่อสัตย์ต่อตระกูลของเราด้วย ไม่มีบอดี้การ์ดคนไหนเคยทำอะไรได้เกินกว่าหน้าที่ขนาดนี้ ท่านประธานเงยหน้าขึ้นมองอัคราด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความยอมรับอย่างแท้จริง อัคราสุวรรณเมธา ผมขอรับคุณไว้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัววรเวช อัครายิ้มออกด้วยความโล่งใจ เขารับแหวนหมั้นจากกระเป๋าสูทแล้วเดินเข้าไปหาเจ้าสาวของเขาที่ยืนร้องไห้ด้วยความตื้นตันอยู่ข้างห้อง อัคราคุกเข่าต่อหน้าริต้าโดยไม่สนใจว่าใครจะมอง ริต้าครับ ผมกลับมาแล้วครับ อัครากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรัก คุณจะให้โอกาสผู้ชายที่เคยเป็นแค่บอดี้การ์ดคนนี้ได้ใช้ชีวิตที่เหลือปกป้องคุณในฐานะสามีได้ไหมครับ ริต้าพยักหน้าทั้งน้ำตา ฉันรอคุณมาตลอดเลยค่ะอัครา อัคราบรรจงสวมแหวนเพชรเม็ดงามให้กับเธอ แหวนที่สะท้อนแสงแห่งความรักที่ผ่านการต่อสู้และบทพิสูจน์มาอย่างแท้จริง ในที่สุดวันที่ริต้าและอัคราได้ยืนเคียงข้างกันในสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายก็มาถึง งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมฐานะของตระกูลวรเวช แต่สิ่งที่สวยงามที่สุดไม่ใช่ความหรูหราของงาน แต่เป็นรอยยิ้มที่แท้จริงบนใบหน้าของอัครา ซึ่งริต้าไม่เคยเห็นมาก่อน อัคราสุวรรณเมธายังคงเป็นโล่ป้องกันของริต้าเสมอ แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่แค่บอดี้การ์ดอีกต่อไป เขาคือสามีและคู่ชีวิตที่พร้อมจะปกป้องเธอด้วยรักอันเป็นนิรันดร์ คุณคือชีวิตผมริต้า
และคุณคือโล่รักที่ฉันจะไม่มีวันปล่อยให้แตกสลายค่ะอัครา นิยายโล่รักพิทักษ์ใจก็จบลงแล้วนะคะ ใครที่ชอบนิยายเสียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดนิยายเรื่องต่อไปด้วยนะคะ